สวัสดีค่ะวิ Streamline นะคะ วันนี้วิอยู่ในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ ลูกค้าได้นำรถของเรามาออกงานตั้งสองคันเลยค่ะ ส่วนจะอยู่บูธไหนแล้วบูธหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ในงานมีจัดบูธนิทรรศการจำลองสถานที่ท่องเที่ยวดัง ๆ ในภูมิภาคต่าง ๆ มีการขายสินค้าพื้นบ้าน และมีบูธขายอาหารให้เลือกชิมกันเยอะเลยค่ะ
ค่ะและตอนนี้วิก็อยู่ในงานแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โซนหมู่บ้านภาคกลางค่ะอ่าคือลูกค้าเนี่ยได้นำรถของเรามาร่วมออกงานด้วยนะคะ แล้วเนี่ยตอนนี้เห็นว่าได้มีการเหมือนแบบจัดคอนเสิร์ตแล้วมีรถของเราเนี่ยเป็น backdrop ข้างหลังด้วย เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ
เท่าไรคิดถึงทุกลมหายใจ หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน โอ้ อะ เฮ้ย ช่วยเราเข้าความน่ารักลองหน่อยเรื่องกับว่ามันคงสูงเกินไปจะรู้เพดานของหัวใจเก็บอาการไว้สักหน่อยว่ารักเราเดี๋ยวก่อนรักเธอเกินไปรักเธอจนไม่รัก แต่วันวันและเดินอยู่บนหาดทรายมันลูกสาวไผ่คือว่างามแท้นะหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจก็สารภาพตามโต๊ะตามตรงองลงองลงก็นึกว่านางสาวไทยจะได้แต่งงานฝันอยากมีลูกชายคุณหล่อเลยลายเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอก โอ้ละลาลูกว่าเราแค่มันพอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจ I มันเรียกร้อง
ค่ะตอนนี้วีก็อยู่ที่ด้านหน้าของตัวรถ Airstream เอ็กซ์ แอล กันแล้วนะคะ เห็นได้ว่าด้านหน้าค่ะ ลูกค้าได้เหมือนแบบนำรถของเรามาเนี่ยขายของแล้วด้านหน้าจะมีเป็นเหมือนแบบว่าบูธขายของเล็กๆนะคะ เดี๋ยวจะเป็นอะไรลูกค้าจะขายอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดหน่อยนะคะ อ่า คุณพี่ได้เอารถของเราเนี่ยมาทำเป็นอะไรเหรอคะ
เป็นบูธเก็บอาหารแล้วเก็บของของพนักงานตรงเนี้ยค่ะ เป็นพวกเสื้อผ้าเป็นของที่แจกของของสำนักงาน แล้วก็เป็นเอ่อของจับรางวัลให้กับสำนักงานภูมิภาคแล้วพวกเล่นเกมอะค่ะ พวกตามบูธต่างๆ เนี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่างรถ Airstream XL คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เหมือนนำมาไว้เป็นแบบว่าอ่า support ของพนักงานของเขาก็คือเหมือนแจกข้าวแจกน้ำแล้วก็เหมือนแจกอุปกรณ์เกี่ยวกับอ่าเวลาเล่นเกมประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปด้านนู้นกันเลยนะคะ ขออนุญาตสอบขออนุญาตสอบถามหน่อยนะคะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านอ่าไอศครีมนะคะ เป็นไอศครีมเกี่ยวกับมะพร้าวเผาค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่เขาเลยนะคะ อ่า อันนี้ขายอะไรบ้างคะ
ไอศกรีม soft cream ค่ะ
เหมือนแบบว่ามีอะไรแบบพิเศษจากไอติมอื่นๆบ้างคะ
มีอะไรพิเศษไอติมอื่นๆเป็นยังไงอ่ะ
ก็คือเป็นไอศครีมรสมะพร้าวเผาแล้วก็น้ำตาลน้อย อ่าแสดงว่าคนที่ลดน้ำหนักก็คือกินได้ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ ก็คือบูธนี้จะขายเป็นไอศครีมมะพร้าวเผาสูตรน้ำตาลน้อยแล้วก็ไขมันต่ำนะคะ ราคาอยู่ที่โคนละ ห้าสิบเก้า บาท หรือถ้าเป็นถ้วยถ้วยละ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูบูธนี้กันบ้างนะคะ ว่าบูธนี้มีอะไรน่าสนใจไปดูกันเลยค่ะ เอ่อพี่คะอ่าบูธนี้ขายอะไรเหรอคะ
ตรงนี้เราเป็นบูธที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากโกโก้ครับ ก็คือเป็นผลโกโก้ที่ปลูกในไทยครับ เราจะเอามาทำเป็นช็อกโกแลต มีรูปแบบช็อกโกแลตบาร์นะครับ แล้วก็เป็นเค้กช็อกโกแลตชาโกโก้ แล้วก็เป็นช็อกโกแลตชงร้อน ช็อกโกแลตชงเย็นครับผม อันนี้ก็ผลิตภัณฑ์พอดีวันนี้มันหมดไปแล้วครับ เหลืออยู่นิดหน่อยเองครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเหลือเป็นช็อกโกแลตชงร้อนชงเย็นครับ ที่ลูกค้าสามารถมาซื้อได้ครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นเค้ก fruit cake ครับ ที่ใช้ dark chocolate ที่เราทำเนี่ยมาเป็นเป็นเนื้อเค้กครับผม
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ของเราเนี่ยตัวช็อกโกแลตบาร์เนี่ยเราจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ส่วนเครื่องเครื่องดื่มเนี่ยเราจะมีอ่าช็อกโกแลตร้อนเนี่ยแปดสิบ บาท แล้วก็ถ้าเย็น เก้าสิบ บาทครับผม
มีหน้าร้านหรือช่องทางการซื้อไหมคะ
ตรงนี้เรามาในนามร้าน Morning Glory นะครับ ที่อยู่ที่สวนผึ้งราชบุรีครับผม ร้าน Morning Glory จะเป็นคาเฟ่นะครับที่มีอ่าเบเกอรี่หลากหลายนะครับ แล้วก็มีอาหารนะครับ แล้วก็นำผลิตภัณฑ์จากอ่าผลโกโก้เนี่ยนะครับ มาทำเป็นอาหารแล้วก็เบเกอรี่ที่ร้านให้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 ลูกค้าได้รับประทานกันครับผม
โหน่าทานมากเลย ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ โห โซนด้านนี้นะคะจะเห็นว่ามีน้ำสมุนไพรด้วยค่ะ เป็นน้ำผึ้งป่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง ค่ะและนี่คืออีกรถอีกหนึ่งคันจากทาง Streamline Thailand นะคะ คันนี้รถ Hobby หกสี่ห้า วี ไอ พี Premium ค่ะ คันนี้ตั้งอยู่ที่โซนรับประทานอาหารหมู่บ้านภาคกลางนะคะ คันนี้ลูกค้าได้นำมาไว้สำหรับรับรองแขก วี ไอ พี ค่ะ ซึ่งทางเราไม่ได้รับอนุญาตให้ไปถ่ายภายในรถนะคะ ถ้าถ้าลูกค้าอยากชมรีวิวรถสามารถชมได้ที่ YouTube Streamline Thailand ค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนำรถมาออกงานอีเวนต์นะคะ หรือว่าจะนำมาประกอบธุรกิจขายอาหาร สามารถติดต่อได้ที่ Streamline Thailand ค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้ วิ Streamline ขอฝากทุกช่องทางการติดตาม ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok และเว็บไซต์ Streamline Thailand ค่ะสำหรับวันนี้ วิ Streamline ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ